สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่เจ้าแม่กระโปรงแดงนะครับ หรือศาลสาวกระโปรงแดงนะครับ ซึ่ง งวดที่ผ่านมาหลายๆงวดนะครับ มีคนถูกนะครับ ถูกกันเยอะมากนะครับ พูดง่ายๆก็เมื่อก่อนก็อาจารย์เคยเล่าให้ฟังนะครับ ถ้าใครเข้ามาติดตามนะครับ บอกว่ากลางคืนจะมีผู้หญิงมายืนโบกรถจักรยานยนต์นะครับ เราขอนั่งไปด้วยนะครับ แล้วพอไปกลางทางผู้หญิงก็หายไปนะครับ ผู้หญิงก็ชอบใส่ชุดแดงนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเนินลงเขาพอดีนะครับ เนินลงเขา นี่มีผู้โชคดีนะครับ ตอนนี้กำลังมาสร้างห้องน้ำนะครับ เห็นบอกว่าจากการสอบถามนะครับ ชาวบ้านบอกว่าถูกทุกงวดนะครับ บางครั้งก็แทบทุกงวดจะมีรถแห่มาเล่นที่นี่นะครับ บางคนก็ใช้วิธีธูปเสี่ยงทายนะครับสำหรับเจ้าแม่กระโปรงแดง บางคนก็เสี่ยงเซียมซีแล้วก็ไปถูต้นไม้นะครับ วันนี้ผมถือโอกาสนะครับ จะมาเสี่ยงเซียมซีนะครับ ว่าท่านจะให้ตัวไหนนะครับ ผมย้ำนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ ว่าเสี่ยงเซียมซีงวดนี้จะได้ตัวไหนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังสร้างห้องน้ำนะครับ คนถูกนะครับ ได้มาสร้างห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไป ขอโชคจากท่านกันนะครับ กับเจ้าแม่กระโปรงแดง สาธุเดี๋ยวนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ผมจะพามาเสี่ยงเซียมซีนะครับกับเจ้าแม่กระโปรงแดงนะครับ ว่างวดนี้จะได้ตัวไหนนะครับ ได้ตัวไหนเราก็เป็นแค่แนวทางนะครับ ผมบอกว่างวดนี้เจ้าแม่กระโปรงแดงอาจจะให้รางวัลที่หนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวสาธุนะครับ ถ้าได้ตัวไหนก็ขอให้ออกตัวนั้นนะครับ หวังว่าอย่าตรงเลขดังนะครับ ผมไม่อยากให้มันตรงเลขดังนะครับกลัวเลขมันอั้น โอ้
เดี๋ยวเรามาดู การเสี่ยงเซียมซีนะครับ
5นะครับ
ตามเรา 5 นะครับ
ตัวแรก 5 นะครับ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ ท่านอาจจะ เลข5นะครับ เลข5วางไว้ก่อนนะครับ เอาตัวต่อไปนะครับ จะได้เลขอะไร สาธุ5มาแล้วนะครับ5หลัก5นะครับ โอ้5มาแรงหรือเปล่านะ โอ้เดี๋ยวนะครับ อันนี้
หล่นกี่อัน
ทำไมมันออกมาเยอะจังอะ
หล่นกี่อัน
หล่น5อันอีกนะครับ
เอา
หล่น5อันอีก เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ผมเอาตัวนี้ใส่เข้าไปคืนตัวหล่น5นะครับ หรือ5มันจะมาจริงๆนะครับ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ แต่ว่าเมื่อกี้5นะครับ5จะ5 5หรือเปล่าสาธุ ไม่ต้องให้ นี่ก็ได้นะครับ เจ้าแม่นะครับ โอ้เจ้าแม่จะให้มา5จริงๆบ่ อ่ะ โอ้ มาแล้วนะครับ โอ้ยผมว่าแล้วมันจะตรงเลขดัง ตรงเลขดังจริงๆนะครับ65นะครับ 65 65นะครับ65ก็ได้95ก็ได้นะครับแล้วก็24 65กับ24นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น6 65จะเป็น95จะเป็น24 95จะออกจริงๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับงวดนี้นะครับ95นะครับ95 65และก็24นะครับ ก็สาธุเจ้าแม่ นี่นะครับเสี่ยง CMC ผม เสี่ยงมาแล้วนะครับ ครั้งแรกนะครับได้เลข5นะครับ ครั้งที่2นะครับ ออกมา5อันเลยนะครับก็ยังเป็น5เหมือนเดิมนะครับพอครั้งที่3นะครับ มานี่นะครับมาเป็น6มาเป็น24นะครับ2442นะครับ2442ตัวนี้นะครับ65นะครับมันเป็น95ก็ได้นะครับถ้ากลับมาปุ๊บมันจะเป็น95ทันทีเลยนะครับ
ตัวแวะน่าจะไม่กล้าแวะ
กลับมาปุ๊บมันจะเป็น95ทันที
นะครับดูสิ
นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมย้ำนะครับก็เลข95 95 65 24นะครับ2442ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับก็หวังว่านะครับทุกท่านจะ โชคดีนะครับเดี๋ยวเราไป ขอโชคจากท่านนะครับ ตัวไหน มีสัน นี่นะครับนี่ แต่มือมันสั่นแต่ว่าเลขก็ยังชัดอยู่ อุ้ย59นี่อยู่ข้างล่างนี่5985นี่ อยู่ตรงนี้เลยนี่ปลายนิ้วนี่ นี่ นี่59นี่นะครับ นี่5958นี่ชัดเลยนี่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  นี่5958นี่ ชัดเลยนะครับชัดจริงๆผมไม่ได้เมคตัวเลขนะครับนี่ ไม่ได้ นี่58นี่ชัดเจนเลย58 59นี่เลข5นี่59 59กับ8เลข8เลข9ชิดกันเลยนี่
ยายเคยมาหลายเที่ยวแล้วไม่เคยมา
ไม่เคยมาแต่บ้านอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อบ้านอยู่ตรงนี้แต่ไม่เคยมา
แต่ก็ผ่านทุกวันแหละมีญาติอยู่ตรงนี้ผ่านทุกวันแต่ไม่เคยได้นั่นหรอก
อ๋อ อ๋อ
ได้แต่ยกมือไหว้ผ่านไปผ่านมา
ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับ
ไปที่มา
ไม่รู้
โอ้
ไม่รู้ ไม่เคยรู้หรอ
เอาบ้านอยู่ตรงไหนอยู่บ้าน
อยู่บ้านบุ
บ้าน
ที่อยากรู้นี่คือต้นอะไร
บนเรือตะเกียมาก
เลขชัดมากเลยอะ
ตรงนี้เขา เฉลิมพระเกียรตินะทางนี้ทางโน้นประโคนชัย
เขตต่อ
นะติดต่อ
นี่
ลองดูครับเผื่อได้โชค
นี่ชัดนี่
นั่นแหละ
59นี่
เผื่อได้สามตัว
59 58
มาบ่อยมีญาติอยู่ตรงนี้
ก็
ก็มาบ่อยอยู่
ยายเข้ามาเลยเป็นนคร
ได้ตัวไหนก็สะกิดผมบ้างเด้อ เดี๋ยวผมจะโชคดีด้วย
เดี๋ยวแต่ดวง
มาแบบไม่ขาดสายเลยเนาะ
นะ
คนมาเรื่อยๆ มาเรื่อย
นี่ช่องอะไร ธรรมดาขอก็ได้
ลองดูลองดู
ได้ ทูบกี่นะ
ๆสองดอกค่ะ
สอง
ดูจะได้ไหมล่ะ คงได้เลยเนาะ จะแม่เนาะ
จะแม่จะให้ยุ
ก็ ลูกหลานมาขอ
ทำใจดีอยู่แล้วแหละ
นั่นแหละเขาจะ ลูกหลานมาขอแล้วก็ต้องได้แหละ
เขาบอกกล้าขอก็กล้าให้
ว่าจะไปเติมน้ำมันอยู่ภาษาถึงไม่นอน
เดี๋ยวนะมันอยู่อีก5 กิโลกับหอดค่ะ
20 โลถึงไหม
85
ถึงไหม20 โล
น้ำมันหายาก
เขาจะไปแวะลงกลึงมา ไปสมัครงานเลย
โอ้สิขายทีมแล้วค่ะนี่
อนุญาตจะขายรถ
อยากค่ะมันอยากยังอยากอยากน้ำคนอื่นเขาอยากน้ำเจ้าของ
เขาบอกว่าคนเฮาอ่ะชีวิตแล้วมันยากมันบ่ถูกต้องแล้วผิดชีวิตมันต้องง่าย
ก็คือว่าชีวิตเจ้าของที่เป็นสร้างมาเป็น10 กว่าปีแล้วมันก็ ใจหายอะ
บ่เป็นหยังดอก มันจะถึงเวลาที่เฮาต้องเปลี่ยน
นี่ครับรถก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับมาแบบ ไม่ขาดสายเลยนะครับมาไม่ขาดสายเลยนะครับ
ดีเฮาต้องมี
ตัวเลย
ไหน 23
23
23
ค่ะ
เอา
23
23
จ้ะ
23ตัวเดียวเลยเนาะ
ค่ะเอาแค่นี้แหละเอาอย่าได้มากมาย
อ๋อเอา 23
เอาเลขเยอะไม่ได้เอาตัวเดียว
เอาตัวเดียวเลยเนาะ โอ้23นะครับ23
ขอบคุณค่ะ ท่านให้อย่างนี้ก็เอาอย่างนี้